สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนะแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญดิ้งจ้า
เย้
อ่ะไป
ถือไว้เลย เคยเห็นกันไหมนี่ รู้จักไหมถ้าถ้าไม่บอกรู้จักไหมปลาอะไร
ขั้นว่าบวกก็สีดาวออกไปทางโอ้โหแม่นมันคนละสีเนาะขั้นขั้นขั้นซีแมนปลาสวายเอ้ยก็คือปลาสวายอยู่ดิ
ผมก็ไม่เคยเห็นในปลาเงี้ย แต่ผมไปซื้อมาเขาเรียกว่าปลาคัง
ปลาคัง
ปลาคังไม่เคยเห็นตัวจริงเหมือนกัน เห็นแต่ที่เป็นกินแต่เนื้อ
อ่าฮะ
โอ้ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใหญ่
แล้วหนังเนี่ยเป็นแบบกระดำกระด่างด้วย
เฮ้ย อืม
อืมทำไมสีเป็นงี้วะ
เป็นโรค
ก็เป็นโรคเหรอวะ
เออ
พี่อะเป็นโรคเปล่าโรคเอดส์อะ
โอ๊ตเอียดกูยอมเว้ยโอ๊ตกูไม่ยอม
เนี่ยมันมีเงี้ยนมีอะไรเนี่ย
เงียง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 
มันเงี้ยงมีเงี้ยง
เหมือนบางเลยมีเงี้ยน
อ่าบางอีกแล้ว
ทำเมนูอะไรดีตอนนี้
อันนี้เหรอครับผมคิดว่านะ
พูดครับเหรอ
กูว่านะ
เออ เออ มึงจะทำอะไร
กูอะ <laughs> จะลวกจิ้มปลาคางลวกจิ้ม
โอเค ลวกเลย
เออ
จัดไป
กูจะลวกไม่ทั้งตัวเลย
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปชำแหละก่อน
โอเค
ออกมาเป็นให้ส่วนๆก่อน
เออเดี๋ยวจะไปหั่นเป็นเปียงเปียงเปียงก่อน
ได้ไปดูว่าเนื้อเยอะไหม ไป
โอ้ย
ไง
อันดับแรกต้องไปชำแหละมันออกเอาหัวมันออกก่อน
ขอดเกล็ด
บ่ต้องถอน <laughs> มีมุยเกต
อ๋อไม่มีเกล็ดโอเค
คันมันถอดเกตนะเลี้ยวเลย <laughs> ท่านถอดเกตนี่เล่หนังเลยนะ
ไป
ไปไปเดี๋ยว
จัดไป
ขอไปไอ้ชำแหละมันก่อนพี่น้อง
ปล่อยปลากลับสู่ธรรมชาติดีไหมเนี่ย
ใช่ใช่น่าจะเขาท่าดีนะ
ปล่อยพี่สำราญกลับสู่อะไรดี
<laughs> กลับสู่เอานรกอเวจีของเขาอะ
อาวีจีอุ้ยเฮียนั่นไง
ตามแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว
ตามแล้ว อันนี้ก็จะแล่โอ้
อือหือ
เนื้อขาวดีว่ะ
โอ้โหกระดูก
กระดูกใหญ่อยู่ปลาคัง
เออ
เห็นไหมแล้วปลาคังขาวๆเลยเห็นไหม
อือหือ อ่าฮะอืม
กับเนื้อสาวเนื้อนี่ยังไงดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เนื้อสาว
เฮ้ย
เนื้อสาว เนื้อสาว
มันมันคนละอย่างกันน้อง
เนื้อสาวดีไหม
มันคนละอย่างกันน้อง
ขาวๆงี้ชอบไหมเอาเนื้อปลากับเนื้อสาวเอาเนื้ออะไร
เนื้อปลากับเนื้อสาวบ่ไม่น่าถามนะน้องนะ
อืม เอาต้องกินปลาด้วยเนาะ
เฮ้ยบ้าเลยเป็นสาวทีละเฮ้ย
<laughs> กินปลาฉลาดนะไอ้มันมันเหรอ มันเหรอเหรอ
เออนะ
อย่ากระโดด
มึงทะลุลงไปนะกูบ่รับผิดชอบมึงนะ แต่มึงเลยนะ
<laughs> ไปช่วยด้วยนะ
บัว
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้โอ้
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปลกจังเลย
ไขไขมันล้วนๆเฮ้ยนาซีแมนดินี่โอ้อุ้ย
ใช่เหรอ นี่คือไขมันเหรอ โอ้ แล้วเนื้อมันอ่ะ
เนี่ยมันอยู่พุ่นอุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้บ่หูอีหลีเด้
เนื้อมันอยู่ไหน เออ ไม่รู้เลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ แต่มันแข็งแข็งเหมือนมันใช่ไหม
แม่นบ่ ว่าไขมันมันหนา
อืม
เนี่ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ลองดมนี้ลองดมนี้
อือ
ขาวคือไปฮะ
ขาวนิดหน่อย
ขาวนิดหน่อย
อ่าขึ้นคอ
<laughs> อยากได้เหล้าเลยฮะ
เออ
เอาไว้ก่อนเผื่อโยนให้ปลากิน
โอ้ย
แล้วเนื้อมันอยู่ไหนอะ
นี่เด้เนื้อมันอยู่นี่
แล้วเนื้อมันน้อยดิ
บูหลายนี่นี่เนื้ออยู่ข้างนี่หลายหลาย
น้อยนะพี่
หลาย
และนี่ก็คือเชฟญี่ปุ่นมากกว่า
สามวันที่เขาไปมาครับ ไม่ทำเฮียกินเหล้าอย่างเดียว
ว่าสามนาที ที่ไปเห็นเอ้ยมีเฮ็ดอิหยังญี่ปุ่นนี่สิไปเฮ็ดหยัง
เออเนื้อเริ่มมีบางนี้เนาะเนื้อขาวๆเลย
เนี่ยเริ่มมีแต่ว่า
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าเขาแดกทั้ง เอ่อหมาดิบ หมูดิบ
เดี๋ยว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 
หมูดิบ เนื้อวัวดิบ
หมู หมูหมูอะแต่ว่าหมาบ่แม่นแม่นแม่นน้องเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หมาไม่กินดิบเนาะ
บ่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 
เขาชอบกินของดิบทุกชนิดมาก แต่เขาไม่กินแซลมอน ใช่ปะแซลมอนดิบไม่กินหรอ
แซลมอนกินบ่ก็กินอยู่แต่ว่าบ่บ่บ่ค่อยปานใด
บอกบอกค่อยมัก อืม
มันมักเอาไปจิ้มอันนั้นนะไอ้หยังก็
ซาบิ
เออเออหั่นละ
ไม่ชอบวาซาบิ
แม่น คันถือแล้วก็สิตาย
ไปญี่ปุ่นแกไม่ค่อยกินปลาดิบเท่าไหร่หรอก พิมลานอะ
แกกินอะไรไปซะส่วนใหญ่
กินเหล้า กินเบียร์ แล้วก็ไม่ซื้อเองด้วย กินของไอ้บัง
ซื้อ ซื้อเอา
ไม่ซื้ออย่าไปพูด
เอา
ไม่ต้องพูด
มึงเอาถาดนั้นมา
ผมเห็นไม่ต้องพูด
มึงนี่นิสัยบ่ดี มึงนี่บักแว่น
<laughs> ต้องพูดหรอก กินเบียร์คนอื่น
เบียนเบียร์ไผอยู่นี่
ไม่เคยซื้อ
ซื้อ
กินเบียร์เพื่อน
อะโธ
ถ้าดูด่บุหรี่ก็ไม่มีใครคบขอเพื่อน มีแต่คนเกลียดบุหรี่ขอเพื่อน
อันอันบุรีมันมันของ่ายก็เลยบ่เอาเลย
<laughs>
โอ้ ทำตั้งนานวางตรงเนี้ยเหรอ
เอออะโธ่
เฮ้ย
เรียบร้อยนายหนูเอ้ย นี่ มึงก็สรรหาที่ล้างกันเนาะสูเนาะ ว่ามันจะอดกินอยู่นะ
ทำไมพี่ไม่วางข้างล่างอะ เนื้อขาว
อืมขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
เดี๋ยวไอ้ปลาพวกเนี่ยมันเหมือนถ้ามันจะคาวมันต้องกลบด้วยซีฟู้ด เดี๋ยวจัดให้รสชาติแซ่บๆไม่รู้มันไปชินอะไร
แล้วกลิ่นคาวพี่สำราญนี่ต้องใช้อะไรกลบคะ
อันนั้นบังก็รับไม่ไหว
กลิ่นคาวของพี่สำราญเหรอ
<laughs> บังรับไม่ไหว
เฮ้ยสุดยอดจริงข่าวนี่โอ้โห ไอ้ข่าวผมนี่ สตรีแม่ห้างนี่มากหลาย
จะตีแม่ห้างเลยเหรอ
เออสตรีแม่ห้างลูกสองลูกสามนี่โอ้โห
มักหลายเลยเหรอ
โหยหา
โหยหา ฉันเกิดมาเป็นเต่าไม่เคยฟังเหรอ
ไก่ไก่ไก่
เดี๋ยวให้ ให้ให้มัน
เฮ้ยมีพริกไอ้ขอมีดอีกอันพี่ มีอีกไหม
ไม่ไม่มี
หั่นมะนาว อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบทำที่สุด ตำพริกตำกระเทียมตำน้ำจิ้มอะไรเงี้ย ถ้ามีให้ทำแล้วไม่ทำจะโกรธมาก ชอบ
วันนั้นมีคนมาแย่งตัวตำเป็นไง
เสียใจ คือทำอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นไงชอบใช้แรงตำน้ำพริกเนี่ย
อืม
ออกแรงอ่ะ สนุกดิ ออกแรงตำให้มันแหลกเนี่ย สนุกดิ ไม่รู้จะคาวจะสดหรือยังไงต้องลองดู ถ้าเรื่องการเปย์ผู้หญิงนี่นะ
ถ้าบ่มี
ต้องยกให้พิมลาน ต้องยกให้พิมลานเลย เป็นไง คืนนึงนี่เปย์มากสุดกี่แสน
โอ้ เอาตรงๆนะโอนะ เอาแบบนี้เลยนะ
เออ
เป็นแสนเลยพี่น้อง
เอาตรงๆก็คือไม่ให้ยังเสือกขอเขาอีกใช่ไหม
เออนั่นแหละ กูจะเอาเงินใส่ไปให้เขา
<laughs> ไม่ใจเลยอ่ะ
เอาใจนะมันใจอยู่อันมันเฮ็ดงานมือละ
เออ
สองสามร้อยนึงสิเอาเงินใส่หดแสนไปปีเขา
ไม่ใช่ก็เราก็เก็บดี
ฮะ
เก็บดีเก็บออมไปให้เขา
กันนี่แหละกันย้อนสิเก็บออมให้เขาเลยกูเลยบ่เก็บ
ไม่ได้หมายถึงเมียนะ
เออนั่นแหละ
เออ
กูชื่อเรากินเลยกูย่อม
<laughs> อ๋อไม่ได้ออมตรงซื้อเหล้านั่นแหละ
โอ้ไผสิมาอันอันนี้บักสำราญเด้อจะบอกให้เอาเงินมานำ
เป็นคนยากพิมรานอ่ะ
ยาก
ตั้งแต่อยู่ช่องออสเดอร์แมนใช่ไหมไอ้คนชั่วนี่ไปหลายประเทศนะ
อือฮึ อือฮึ
ไล่ก่อนนะ
อ่า
กัมพูชาญี่ปุ่น
อืม
อินเดีย ใช่ไหม
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
ประมาณนี้สามที่เนาะ ชอบน้ำเมาประเทศไหนมากสุดที่ไปชิมมา
น้ำเมา น้ำเมาประเทศไหนเหรอ
อืม
ถ้าชอบก็ถ้าชอบก็ชอบญี่ปุ่นหรอวะ
อร่อยเหรอ
มันมันเบียร์เขาอร่อย
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ชอบเขมรเหรอราคาถูกดีนะ
เขมรก็ก็ชอบอยู่แต่ ญี่ปุ่นชอบมากกว่า
อ๋อมันหลากหลายเนาะ
ใช่ใช่
ของของเขมรรู้สึกจะมีประมาณสามสี่ยี่ห้อเองมั้งแต่ราคาถูกน้ำเมาเขาราคาถูกมาก
อืมอืม ใช่
เบียร์โอ้โหถูกมากอะ
ถูกถูกจัด
หลักสิบสิบกว่าบาทอะ
ที่ใช่เหรอ
เออ
มันกระป๋องหนึ่งมันเท่าไหร่นะ
หลักสิบไม่เกินยี่สิบบาทอะแต่ก็รสชาติคล้ายๆเบียร์ไทยอะแหละใช่ปะล่ะ
อืม แต่แต่ถ้าญี่ปุ่นมันอู้มันหลายหลายอย่างนะแล้ว
มันหลากหลายมันหลากหลาย
เออหลากหลายคือคือมันไม่ใช่ว่ามันมีแต่เบียร์แล้วก็มันยังมีแบบไอ้พวกพวกเหล้าด้วย
อ่าวิสกี้
วิสกี้
วอดก้าสาโท
แล้วก็ เฮ้ยมีสา
สาเก
มีสาโทด้วยเหรอสาโทไม่น่ามีนะ
<laughs> รวมไปหมดเลย
มีสากีน่าจะมีแต่สาโทไม่น่ามี
แล้วเป็นไงที่ทะเลาะกับพี่น้องเคลียร์ใจกันเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยนะ
ใช่
ว่าเลิกยุ่งกันหมดเลยเหรอ
อ่ะเฮ้ย
มันไปทะเลาะกันตอนไหนวะ
ว่ากูไปทะเลาะกันตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวหาช้อนก่อนชิมน้ำจิ้มก่อน โอ้น้ำผับเพียบซะด้วย
ไง โอ้ย ลืมคาตัวไหนวะ
โอ้โห
อ่ะแล้วพี่ไม่ฉีกใบมะกรูดเหรอ
อิชิ
แล้วกลิ่นมันจะออกเหรอ
เออออก
เสื้อ
ช่วงนี้ที่เราถ่ายกันอยู่นี่หน้าร้อนนะครับเดือนเมษา
อือหือ
อุณหภูมิก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
สี่สิบ
เป็นไงพี่มรานไปส่งของร้อนไหม
ร้อนจ้ะ
รถแอร์เอาอยู่ไหม
เอาอยู่จ้ะ
เอาอยู่ยังเอาอยู่ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วเวลาไปส่งของนี่ เขาให้เรารอกลางแดดเหรอหรือไงหรือรอในห้องแอร์
ก็ถ้าเป็นคลังกระจายสินค้าก็ กลางแดดเลยจ้ะ
จริงเหรอไม่มีหลังคาหลังเคอเลยเหรอ
หาลมเอาเอง มันมี
ไม่มีหลังคาอะไรเลยเหรอ
มันมีแต่มันมีน้อยบางทีเขาไม่ได้
อ๋อผมเคยเห็นภาพแล้วบางทีพี่เอาเสื่อไปปูนอนใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยนะ
แม่นคันคันบ่งใดมีต้นไม้ก็ถือว่าโชคดี
ใช่ไหม อืม
บ่งใดบ่มีต้นไม้ก็อาจจะหาหาเอาเอง
เฮ้ยเฮีย
นี่ยังอยู่นี่
อร่อยจัดไอ้สัตว์
กูอยู่กับมึงเด้ออย่างของมึงวะ
เฮียอร่อยยิบหาย อันนี้ใส่น้ำจิ้มใช่ไหม
เมียนครับ
อร่อยอร่อย
กินสิกินในโคกเลยประทิศ
อร่อยจัดเลยอ่ะ
โอ้ย ขีดดีๆเด้อ ไข่มันบ่ โอ้ สุกแล้วโอ้
ฮะ
ไข่สุกแล้ว
ผมไม่กิน
เอา
ไม่ชอบไข่ปลา
เฮ้ย ไข่ป่าคาเวียร์ดินี่
<laughs> ไอ้พวกไข่พวกพุงอะไรเงี้ยผมไม่ชอบกิน เอาไหมถ้วย
เอาเปียง
ฮะ
เอาอยู่บ่เอามา
เปี่ยมคืออะไร
เปียงเปียง
คืออะไรอ่ะ
เปลือง
อ๋อไอ้สัส
เปลือง
ก็พูดได้เนี่ย
เออก็ยังเปียงเว้ย
ลงเลยเปล่า
คาบล่าง เอาเลยก็ได้แต่ตะเท่
อ่ะดิ ไอ้ปลาคังนี่ปลาน้ำจืดเนาะใช่ป่าวะ
ปลาน้ำจืดน้ำเค็มน้ำทะเล
ห่วยพูดอะไรเนี่ย <laughs> ปลาน้ำจืดเนาะ
สะดุ้งขึ้นเลย
จริงเหรอ
เออ เอ้ยถึกตีนกูดิ
ยังยังมันยังไม่ขนาดนั้นพี่มันไม่สดขนาดนั้นเราต้องลวกเผื่อหน่อย
เทสฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล หนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> โอเคโอเค บ้านใครมีงานบวชเนี่ย อ่าฝั่งนี้ผมให้พี่ อ่ะอันนี้ผมกินได้ยัง
กินได้แล้ว
มาคนละคำพร้อมกันก่อนนะ
เอามามา
น้ำจิ้มบอกเลยว่า กินแล้วพี่ตายได้เลยอ่ะ
อ่ะมึงกินผู้เดียวสินะ มึงกินผู้เดียวเลย
<laughs> มันอร่อยจนแบบสุดยอดอ่ะ
มึงแค่กินแล้วตายมึงกินผู้เดียวเลยเฮ้ยแต่ว่าโอ้เนื้อมันเนี่ย
ดูดีนะแต่ต้องลองกินดูก่อน
เออลวกออกมาปุ๊บมันแข็งแข็ง
อ่ะชิมดูก่อน
มา
หนึ่งสองไป
เฮ้ย อืม
ข้างในยังไม่สุกเลย
เนื้อแน่นกรอบ
แต่อร่อยดีนะ
อืม
อืม เยลมันบอกว่า มันมีอะไรนะงานศพภาคอีสานที่เป็นกระแสอ่ะเขาบอกว่า งานศพเจ้าภาพเหนื่อยๆมากที่ภาคอีสานแบบว่าไม่มีเวลากินไม่มีเวลานอนอะไรเงี้ยมันคือยังไงอ่ะ
อ๋อคือคันงานศพแถวอีสานเนี่ย คือคนที่มาหลาย
อ๋อเหรอ
มาเอออยากถึงในญาติพี่น้องเขาที่มาหลาย
จัดจัดที่บ้านหรือจัดที่ไหน
ส่วนมาก ส่วนส่วนมากเขาจะจัดอยู่บ้าน
อืม
เพราะว่า
เหมือนงานศพที่ไปพิชาติอะนะ
แมนแมนมันสิสะดวกเพราะว่าแขกเขามาแบบแบบจากหลายบ้านจากหลายจังหวัด
อ่าอ่า อ๋อหลายจังหวัดด้วย
อืมอยู่บ้านมันสิมันสิต้อนรับสะดวกที่สุด
อ่า
ก็คือคืออันถือว่าเจ้าภาพบ่มีเวลาพักผ่อน
อืม
มันก็แม่นอยู่ให้สิให้ต้อนรับ ต้อนรับแขกหาข้าวหาน้ำมาให้เขากิน
อืม
บัดนี้ให้ก็สิคือในเขามาซอยงานก็
อืม
เขาเอาเงินเอาเงินมาซอยงานคนละ
อ่าอ่าอ่า
สองร้อยสามร้อยนี่ก็ไปจดรายชื่อคนนั้นคนนี้
อ๋อเหรอ
เออแม่น บัดนี้ก็ชูว่าไงเจ้าภาพอยู่จนกว่าแขกเขาสิเขาสิกลับหมด
อืม ดูแลเล่นไฮลงไฮโลอีก
ไฮโลเนี่ยก็มีส่วนแต่ว่าส่วนมากไฮโลเขาก็สิเล่นต่างหากแต่ไฮโลเขาสิเล่นช่วงมือหลังๆแล้ว
อ่า อ๋อ แล้วตอนนั้นที่งานพี่งานที่พี่ตายนี่พี่เศร้าไหม
กูยังไม่ตายไอ้สัตว์
<laughs>
ผีบ่มานั่งบอกกับมึงนี่ ว้า
รสชาติเอาเรื่องอยู่นะ
เฮ้ย
น้ำจิ้มอร่อยด้วยแหละ
อืม ไม่ตอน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 แรก
อือหือ
ตอนแรกพี่เห็นว่า
อร่อย
เออมันบอกขั้นขั้นเนื้อเนื้อมันสุกเนี่ยโอ้โหแบบ
อืมอืมอืม
ตอนตอนแรกนะที่ว่าเห็นตอนแรกคือแบบเป็นนี่นี่คือเนื้อมันจังเป็นคือจังบ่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 งามบ่บ่งามมันใดนะ
เออ
เขาก็เลยหั่นตอนใหญ่ๆเอ้ย
เนี่ยเอาเอาเอาไข่ไหมพี่ลองกินดูดิ
เออ วันนี้พ่อมัดลวกลวกเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหลวกสุกๆเนี่ยเนื้อมันแน่น โซโล่เลย
ช่วงเทศกาล
เออ
อีสานที่ช่วงนี้เขามีอะไรบ้างหมอลำหรือมีอะไรบ้างช่วงหน้าร้อนนี่มีอะไรบ้าง
ขั้นขั้นเทศกาลนี่บ่บ่คันแถวแถวบ้านนอกแถวภาคอีสานส่วนมากเขาจะเป็นวงดนตรีมีที่มีหมอลำ
เทศกาลฤดูร้อนนี่เขามีอะไรบ้าง อืม
หมอลำเรื่องลำเรื่องต่อกรหมอลำซิ่ง
อ๋อหมอลำซิ่งนี่คืออะไรขับรถเร็วๆเหรอ
นี่แหละ เออนั่นแหละเขาลำได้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 แล้วน้องเป็นว่าน้องเอ้ยไอ้ละคำแพงเออ
อ่ะอ่ะเอาความจริงหมอลำกับหมอลำซิ่งนี่มันคือยังไงลำซิ่งนี่คือเร็วเหรอ
แมนส่วนมากหมอลำซิ่งเนี่ยส่วนมากมันสิมันสิ
อ๋อ จังหวะมันเร็วเร้าใจ
แมนจังหวะมันเร็วมันมันสิบ่ค่อยได้มาเอ่อมาเว้ามามาแบบ
อ๋อ
มามาร้องเพลงซ่าปานใดส่วนมากมันสิ เพลงเร็วอย่างเดียวเลย
อ๋อ ถ้าหมอลำปกติมันยังมีช้าบ้างเหรอ
แม่นหมอลำคันหมอลำทั่วไปลำเรื่องต่อก่อนมันก็จะเปิดฟอมาก็จะมาห้องห้องเพลงห้องมาห้องเพลงก่อน
อ๋อ อืมอืม
ดึกๆไปก็จะเป็น เป็นลำเรื่องเหมือนเหมือนว่ามีมีเรื่องมาแล้วก็เขาเขาแสดงอะ
เล่นตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตลกปิดท้าย
อ๋อเราปิดท้ายด้วย
เออตลกจะปิดท้ายเลย
อืม
ตลกคือซอดแจ้งตลกเอาเอาเอาเท่านี้ก่อน
อ๋อ อุ้ยนี่อันนี้อันนี้ละเละแล้วใช่ไหม
อืม อืม
นี่มันเละแล้ว
ตลกตลกส่วนมากตลกนี่จะปิดปิดวิก
อ่า
อืม
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าลำซิ่งคืออย่างนี้
อืม ส่วนมากถ้าลำซิ่งจะลำหมอลำซิ่ง จะอ่าเวทีจะไม่ใหญ่เท่าไหร่จะจะสู้จะสู้ไอ้หมอลำเรื่องต่อกรไม่ได้
อ๋อเหรอ อืม
อย่างไอ้คณะเสียงอีสานเนี่ยแม่นกน้อยอุไรพร
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็อะไรของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอะไรพวกเนี้ยเนี่ยพวกนี้จะเป็นเป็นวงใหญ่เป็นคณะใหญ่ทีมงานเขาเป็นร้อยเป็นร้อยชีวิตใช่ใช่
อืม อ๋อเหรอ เพราะช่วงนั้นพี่ดูสมัยก่อนวัยรุ่นพี่ก็ดูหมอลำดูอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะเคยมีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ย
ไปก่อนเหรอส่วนมากถ้าถ้ามีเองไม่มีส่วนมากถ้าถ้ามีเรียกเองไม่มีส่วนมากจะเป็นเป็นเพื่อน
อ้าวแล้วไปมีกับใครอ่ะ อ๋อเพื่อนมีแล้วเราไปช่วยเขาเหรอ
เพื่อนมี ก็
อ๋อมีเพื่อนด้วย
เอาเชี่ยสัตว์
มีเพื่อนด้วยเหรอ
เพื่อนเยอะแยะ เพื่อนเมาเพื่อนเมาฮะ
<laughs> ไปไหนหมดอ่ะ เพื่อนไปไหนหมด
ไอไอไอคนที่พูดถึงเนี่ย
อืม
เขาเขาตายไปแล้ว
ว้าว
ไม่ไม่ใช่เขาโอ้จำได้ไหมที่ผมเคยเล่าตอนนู้นว่าที่ว่าเพื่อนจมน้ำตายอ่ะ
โอ้ย อ๋อจำได้จำได้
อ่านี่แหละคนคนนี้แหละ
อ้าว
คือเขาไปเต้นหน้าหน้าเวทีนี่แหละทีนี้ไม่ไม่ไม่รู้ไปเต้นในท่าไหนไม่รู้ทีนี้ผมก็
อ๋อ มีเรื่องเหรอ
อ่าใช่ผมก็อยู่อีกอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ทีนี้เพื่อนอีกคนหนึ่งก็มาบอกเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนตีว่ะ
อ้าว
ผมก็เดินไปเลยผมก็เดินเลย
เดินหนีไปเลยปล่อยเพื่อนโดนตีเลย
เออเดินเดินหนีตั้งหลักก่อน
<laughs>
เดินหนีตั้งหลักก่อน ก็จะจะไปตีคืนนั่นแหละแต่ทีนี้พอเดินไปถึงหน้าเวทีก็ก็ไม่มีแล้วก็ไม่อยู่แล้วไอ้พวกนั้นไม่อยู่แล้วตอนเดินไปเนี่ย
อืมอืมอืม
เขารู้ว่าเขารู้ว่าเอ้ยข้างหน้ามีเรื่องแน่ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ไอ้พวกไอ้พวกไอ้ไอ้บรรดาแม่แม่ป้าป้าที่เขาดูปูเสือดูอยู่ปุ๊บเขาก็เก็บเลยเก็บเสือ
อืม
เอาแน่เขาว่า ที่ใดได้ไปถึง
คือมันคือมันตีกันง่ายมากเลยเหรอ
โอ้ยตีง่ายเลย
คือ มันหมั่นไส้ใครมันเอาเลยใช่ไหม
ใช่ถ้ามัน
มันเล็งนะอุ้ย
เออถ้าถ้ามามองแบบมันมันหมั่นใครอ่ะมันเอาเลย
อุ้ย
มันไม่รอเลยพวกเนี้ย
แต่พี่ไม่เคยเปิดเขานะ
ไม่เคยไม่เคย
ถ้าทีมออสไปโดนไหม
ทีมออสไปน่าจะไม่โดนมั้ง
สมัยนี้มันไม่เถื่อนเท่าสมัยก่อนปะหรือว่ายังยังอยู่
ยาเหมือนเดิม
เหรอเขาเขาจะเน้นคนถิ่นเขาแบบเหมือนแบบอำเภอนี้ไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยเออพวกเนี้ย
ถ้าไปถึง ใช่ใช่ส่วนมากจะส่วนมากจะเป็นหมู่บ้าน
เออบุต
หรือเป็นตำบล
หมู่บ้านโคกอีแมกับหมู่บ้านโคกอีเมออะไรเงี้ยเราก็จะไม่ถูกกันอย่างงี้ใช่ไหมเขามีโจทย์กันตลอดมาเจอกันที่งานเทศกาลอะไรก็ตีกันตลอด
อืม ถูกต้อง
ใช่ไหม
ประมาณนั้น
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีไหมก็มี มีนะก็มีปะปายอยู่ แต่ว่าก็
พี่เข้าไปเขาเห็นหน้าพี่เขาก็ไม่ถูกกับตาแล้ว
โอ้โห ปัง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 
<laughs> ยิงเลยเหรอ
เรียบร้อยตายซะมึงจะอยู่เลยลก
เอาเขาเล่นปืนกันเลยเหรอ
อุ้ยมี
จริงเหรอ โอ้โหเถื่อนว่ะ
เออเถื่อนเนาะ
ต้องให้พี่ชาติไป
<laughs>
ตาย
ตายคนแรกเหรอ่ะ
ตาย
<laughs> ตายคนแรกเลย
ตายเลย
ไม่ได้ช่วยพี่เลยเหรอพี่ชาติอ่ะ
ตายเขาเขาไม่ถึงเขาหรอก
เก๋านะไปว่าเขาเก๋านะ
เขาเขาไม่ถึงเขาหรอก
เขาเก๋านะเว้ย
โอ้โห
คุณชูอ่ะเว้ยอร่อยนะตัวกินไปกินมาอร่อยเฉยเลย
แถวแถวบ้านผมอะสมัยก่อนนี่ มันที่มีแบบคนหนึ่งแบบโตแบบเป่งๆเลย
อืม
มันไปอยู่ไสนี่ตีเขาอยู่อยู่ทุกบ้านทุกงาน
เอาใส่ว่าตัวใหญ่ใช่ไหม
บักนี่ ฮะ
เอาใส่ว่าตัวใหญ่อะ
บัวตัวน้อยๆมันมันนักเลงใจมันนักเลงเออ
เอาเหรอ ห้าวห้าว
มันบ่พอใจมันย่างไปเนี่ยขวดไปตีเขาเลย
โอ้โ
อืม
อีหลี
ห
แนวนั้นอีหลี
คนนั้นชื่อชูชาติหรือเปล่า
เมื่อบอกว่าแต่ก่อนเทือนอีหลีแต่ก่อนอยู่แถวบ้าน คันบักคันบักไหนออกหน้าห้านนี่ต้องต้องสายตาให้ดีต้องวอกแวกตอกแวกต้องแบบ
อ่าอ่าอ่า
ยาก้มท่านก้มหน้านี่เดี๋ยวถือ
เต้นก้มหน้าก้มตากวนตีนนี่มันเอาเลยใช่ไหม
ว้ายเขามาเลยแหละครับสิบตีนเลยบอกให้
<laughs> แต่ถ้าคนต่างถิ่นเขาจะไม่ค่อยยุ่งหรอกเนาะ
เออถ้าแบบคนกรุงเทพไปเที่ยวเขาไม่น่าจะตีไหม
อืม
คันบัวไปอันนี้เขากับบัวมาไหนคันแบบไปอยู่เฮาเฮาไปอยู่ซุ่มของเฮาไปไป
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่
ของเฮาเฮาบ่ได้ออกไปเว้าเว้าเว้าอยู่หน้าเวทีนี่
อ๋อ
คันออกไปวิโว้โว้หน้าเวทีน่ะ
เอาง่ายๆมันเมาด้วยแหละ
อืม
มันเมามันชอบหาเรื่อง
มึงถือแค่
คนเราอ่ะ
แมนคันบางคนบางคนมันเคยตีนะมันตีดีนะ
เออ
บางคนมันเคยตีคนเนี่ยมันตีอีหลี
ชอบเลยฮะล่ะ
มันบ่แม่นหยังมันตีของมันเนี่ยมันเป็นสันดานของมันเลยมันก็ต้องตี
มันสนุกมันสะใจอะดิ
เออมันเป็นสันดานมันจะได้ก็ต้องตีคือว่า
อืม
งานมีงานบุญงานผ้าป่างานหมอลำ
อืม เหมา
ร้อยร้อยงานกูกูสิมีเรื่องอยู่ประมาณเก้าสิบงานนั่นแหละ
เหมาเหมาใช่
เออเอ้ยบางคนมันมีอีหลี
หัวโจก
แม่น
แล้วเพื่อนพี่ไอ้นักตีป่านนี้ยังอยู่ไหม
นักตีเหรอ
ที่ชอบไปตีคนนู้นคนนี้อ่ะ
ทุกวันเนี่ยเหรอ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่เขายังอยู่
ยังอยู่เหรอ
อยู่อยู่
โอ้
เขาอยู่
ทนเนาะ
เขา ไม่เขาคนนี้เขาเหมือนกับว่าเขาตีแล้วเขา เขาตีแล้วฉลาด
อ้าว
ตีแล้วเขาไม่อยู่
ตีแล้วหนีเลยเว้ย
ตีตีแล้วกลับเลยจริง
<laughs> เปิดแล้วกลับเลยไหม
จริงตีแล้วหนีเลย
ไอ้เหี้ยเอาว่ะ
ตีแล้วหนีเลยตีแล้วหนี
ไม่ไม่รอมันมาเจ็บแก้แค้นเนาะ
ไม่รอไม่รอ รอไปเถอะ
ฉลาดฉลาด
<laughs> ไอ้งี้เขาไม่ตามถึงหมู่บ้านเหรอวะ
ตามหาไม่เจอหรอก
ตำรวจไม่มาตามหาใช่ไหม
มัน
เรื่องไม่ถึงตำรวจเหรอ
มันตีกันไม่ถึงตายโอ้
อ๋อเหรอ
มันเหมือนแค่เรื่องทะเลาะวิวาทเฉยๆ
อ๋อ
ทะเลาะวิวาท
สมมุติอะพี่เต้นๆอยู่ผมมาขวดเฟี้ยงปึ้งผมไปเลย
อืม อ่า
อ่า
ก็ก็ตามไม่ทันก็แล้วหมา
อ๋อโอเคโอเค
ก็รู้อยู่ว่าไอ้นี่มันตีรู้อยู่
อ๋อ แต่หาตัวไม่ได้ละ
คือจะไปเอาที่จะไปเอาในหมู่บ้านมันมันมัน
อืมไม่ได้ละ
มันไม่ได้แล้วเพราะมันเข้าถิ่นเขา
ยุ่งยากละ โอเค
มันต้องรอเอาอีกงานหนึ่ง
อ๋อ ต้องรออีกงานนี้เดี๋ยวมันมาเปล่าวะคุยจ้องจ้องอ๋อ
ใช่ มันต้องมาแน่ๆเออต้องซุ่มมาก่อน
เออเออเออดีดีดี
แล้วไอ้นั่นมันก็ระวังเหมือนกันทีนี้
อืมอันนี้ก็ระวังตัวโจทย์เยอะเออ
เออระวังเพราะมันเพราะมันมีแผลไงมันระวังอยู่เลยพวกนี้
ใช่โจทย์เยอะตีคนอื่นเอาไว้ก่อน
เออ
ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนปลาคังที่กินตามร้านนะเนาะแต่อันนี้กรึบกว่าด้วย
เออที่ที่เราไปกินแบบต้ม
อืม
ลวกจิ้ม
ต้มยำ
เออลวกจิ้มมัน
ใด
อ่าเด้งเด้งเด้งแล้ว
ก็เด้งๆหน่อยนะ
แต่ว่าอันนี้เราหั่นชิ้นใหญ่มันจะได้อรรถรสกว่า
ใช่แล้วหนังนี่มันตัวกรึบเลย
อืม
ถ้าเขาหั่นหนังมาหนาไงหนังมันโคตรกรึบอ่ะ
อืม
ดีดีกว่าที่คิดตอนแรกคิดว่าจะไม่สด
อืม
อันนี้ก็พอได้อยู่นะถือว่าไม่แย่เลยนะ
ดูได้เลย ได้เลยโอมไม่ใช่ว่าซื้อได้เลยแหละ
โอเค เล่ามาเล่ามา
ฮะ
เล่ามากินยัง
อะไร
เล่าหมดเหรอ
ไม่ได้มามาลืมมา
โอ้ไม่ได้มาด้วย จบเลยนะ
เดี๋ยวก่อนพี่น้องขออีกตอนนึงก่อน
วันนี้ถือว่าอร่อยอยู่
อุ้ยแอมพี่น้องเลย
เขากินได้หลายคำนะน้องคนเนี้ยตั้งแต่เขาหายป่วยมาเนี่ยกินได้หลายคำนะ
อืม
ๆเอาป่วยเหรอ
ตั้งแต่เขาติดเตียงมาน่ะ เนี่ยเขาเขาสุขภาพดีขึ้น
อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs>
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
อร่อยเลยอร่อยเลยเอาปิดเลยปิดเลย
เดี๋ยวพี่น้องคำหนึ่งก่อน
โอเค โอเค
อืม
ลงนานๆหน่อยนะหรือวันนี้คิดชิ้นเก่า
อันอันนี้อันเก่า
โอเคโอเคเพราะว่าข้างในมันยังไม่สุก
อืม รักพี่น้องสำหรับเมนูมื้อนี้ครับแอมหลายพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะกิน เฮ็ดกินเทื่อแรกนี่แหละไปสู้เทื่อที่อัน
อร่อยอร่อยอร่อย ถือว่าอร่อยดี
สู้เทื่อที่สร้างกินถือว่า เนื้อ นุ่มแล้วก็หนังกรอบอืม
เด้งๆ กรึบกรึบเอ่อกรุบกรุบ
อืม
อืมอืมอืม
เนื้อนุ่มแน่น
ใช่
แน่นดีป่ะพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์หลายเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไว้คือเก่า มักสำลาน้อยๆแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับโอดมักเย้
เย
้